ซึ่งถือว่า มากรีดเลือดดื่มน้ำร่วมสาบานแห่งองค์การยาวแล้วในช่วงนั้นถือว่าเป็นยุคทองแห่งแผ่นดินทั้ง
กาเมจรูเป นเลเค วิมัง เน ธัมมัสสวนกา โล อะยัมภทัน สังฆา โย ข้าแต่มหารีและเมตตารับเครื่องบูชา ทั้งมาลา ลาย คิดการสิ่งใดได้ดังประสงค์เจ้า รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา
ค่ะ ครั้งนะคะ
ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับก็ได้ขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนผ้าผูกเอว
ถึงความเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็ในส่วนของความสถานที่ที่เกี่ยวโยงกับพระองค์ท่านนะคะนั่นก็คือดินแดนแห่งสามกษัตริย์ดื่มน้ำสาบาน ดำเนินการอย่างสง่างามสมพระเกียรติแห่ง